เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ
ยูโร
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะพี่
อะไรอ่ะ
ไงยูโรเข้าไป
เฮ้ย เอ้าเข้าไปไหนอะ
เออตามมาตามมาเร็วๆ
เฮ้ย
เออนี่แหละ
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
เอ้า
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
อะไรอ่ะเฮ้ยเขาไปไหนกันน่ะ
ไปไปไปเอามันลงไปเอามันไปขังในคุก
ไปไป
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
ลงมาลงมาลงมา
เฮ้ย
เอามันไปขังไว้เร็วๆเอา
ยูโรโดนขังเหรอ
เออจับเข้ามันเข้าไปขังไว้โอ้
เฮ้ยทุกคนครับยูโรโดนขังเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวต้องรอมันกลับมาก่อนนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะออกมาเป็นสวิตช์
อะไรอ่ะเกิดขึ้นเนี่ยคือมันขึ้นมาแล้วครับทุกคนทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยไป ไปมาตายตายฮะเอ้ยตายไปดิ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะพี่ผมทำอะไรอะทำอะไรผิด
ยูโรโดนจับครับเฮ้ย
เอาเอาอะไรมาปิดดิเฮ้ยหาเดี๋ยวหาอะไรปิดก่อนแป๊บนึงเราไปเราไปเราไป
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะน่ามันขังยูโรไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปช่วยนะครับโอ้เป็นพรมเหรอโอเค ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปช่วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปไงเนี่ย
เออเดินเล่นดีกว่า
เดี๋ยวผมจะไปช่วยนะครับเดี๋ยวผมขุดไปเลยกันนี่ขุดไปอย่างนี้เลยครับทางนี้ป่ะนี่ไงทางนี้ไปไปไป มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเดี๋ยวไปก่อนนะครับไปก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหลยูโรอยู่ไหมเนี่ยได้อยู่ไหมเนี่ย
ช่วยด้วย
ยูโรอยู่ไหนอุ้ย
ช่วยด้วย
นี่คุกอะไรเนี่ยทุกคนโอ้ยอะไรเนี่ย ยูโรอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโดนเรามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไหน
ช่วยพี่ ตรงนี้พี่ช่วยด้วย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย มันจับยูโรไว้หรอ
ช่วยผมด้วย ใช่พี่
เออเอาคือออกมาออกมาออกมา
ไม่รู้ผมทำอะไรผิดอะ เฮ้ย
ไม่รู้ออกมาออกมาเร็วเร็วเร็วออกมาออกมา
โหลาวา
เร็วออกมามีอาหารยังเอาไปอาหาร
ไม่มีพี่
ไป
โอโอเคโอเค ครับ
ไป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 ตามมาตามมาไปไปค่อยค่อยค่อยเอ้า
เฮ้ยโอเค
ไปทางไหนวะเนี่ย มาเร็วมาเร็วไปขึ้นมา
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยของของมากพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเนียนๆเอ้ยมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนค่อยๆยูโร ค่อยๆค่อยๆ
พี่พี่
เร็ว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 มามามาอุ้ยเอาเอาไงไปเนี่ย มาขึ้นมา
เฮ้ยได้แล้วว่ะเฮ้ยทุกคนทุกคนมานี่แล้วนนท์มานี่แล้วได้นนท์มาแล้ว
สวัสดีนน
เอ้า
ท์
แม่วันนี้
อ้าวอะไร
สวัสดี
วันดีอะไรอ่ะ
งงอะไร
สวัสดีครับ
แผนไงมันคือแผน
เอายูโรอ่ะ
เออ
มันเป็นแผน
ก็หลอกไงหลอกให้ไปช่วยไง
เออหลอกไง
อะไรอ่ะ
ไป
ไป
ไม่ต้อง
ไปไหน
ลงแผนเลยลงแผน
ไม่ต้องถามมัน
ลงมาเลย
เลย
ลง
ลง
เฮ้ยชุดเหล็ก
ไปที่เดิม
มาเลย
อยู่คนเดียว
ไปลงไปลงไปนอนลงไป
ลงมา
ไป
เอาเราไปไหนอ่ะ
มาเลย
เออ
ไปแทนยูโรเมื่อกี้รอ
ลงมาเร็วเออ
ที่เออ่
ใช
เอ้าแพ้อะไรเนี่ย
แล้วไม่มีคนช่วยด้วย มานี่
เอา
แผนหลอกคนดีไง
เอ้า
เออหลอกคนดีไงอยากเป็นคนดีนักไง
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเต็มเลยวะเนี่ยกำลังไปกำลังไป
มาเร็ว เร็วดิวะ
มาอยู่ไม่โอ้ยไฟไฟ ยาไฟ
เร็วๆมา
โอ้ยเลด เลดมึงออกมาได้ไหมเนี่ย
มานี่
รีบอุดไว้
เอออยู่ไปไปละ
อ่าเลดออกมา
เอ้า
กำลังไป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 
เออไป
มาส่งแค่เนี้ย
ไปไปละ
ไอ้ยไม่ได้ส่งแค่นี้หรอกเดี๋ยวเอา obsidian อุดไว้ด้วย
เอ้า
หลอกคนโง่ได้แล้วเอ้ย
โอ้ย
เลดกลับมาเลด
ผมจะแอบตามไปนะทุกคนไม่รู้ขังอะไรของพวกมันนะโอ้โหจะโดนจะโดนโอ้ยไฟไฟไฟโอ้ชุดก็จะพังเดี๋ยวนะเฮ้ย
อุดอุด
อะไรเนี่ยเดี๋ยวแต่ผมมีที่ขุดดิเออผมมีที่ขุดโอ้ยไฟมันติดนานจังอ่ะ ไม่มีคนตรงนี้โอ้ยเอาเอาเอาไปแล้วครับ โอเคผมออกมาได้ครับทุกคนผมมี obsidian เออไม่ใช่ obsidian มี pickaxe อยู่ครับทุกคนเออมันเป็นแผลของมันแผลอะไรอ่ะแผลเรียกผมมาเหรอเฮ้ยแผลอะไรวะน่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยคืนไปก่อนต้องแก้แค้นนะครับทุกคนโอ้โหแผนมันแรงมากโอ้โหแผนแบบ advance มากครับทุกคนเออมันเริ่มแบบฉลาดขึ้นนะครับแบบว่าเริ่มมีแผนแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้องเนียนๆก่อนนะครับแล้วก็เออของปึ๊บโอ้โหของ ของไม่ดี เฮ้ย ของเฮ้ยเอาไม้มาครับเอาไม้มีไม้อยู่นะครับทุกคนเออฟักทองฟักทองเออเก็บมาก่อนครับเผื่อได้ใช้โอเคครับแล้วก็เราจะมาตรง ไปตรงไหนดีตรงนี้มีคนด้วยครับทุกคนเฮ้ยตรงไหนดีวะเนี่ยเอ้ยตรงนี้หอคอยไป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 ขึ้นขึ้นหอคอยขึ้นหอคอย โอเคครับเดี๋ยวขอหาวิธีแก้แค้นก่อนนะครับทุกคนโหพวกนี้ ไม่มีแผนอะไรของมันน่ะ เฮ้ย มีคนเดินมาครับเดี๋ยวเอากล้องส่องทางไกลดูครับเฮ้ย
เฮ้ยสะใจว่ะ สะใจว่ะน้องมิกเนาะ
มีคนเดินมา เฮ้ย
เออเอาเตียงไหมพี่เลส
ไม่มีอะไรแค่คิดถึงพี่เฉย
อะไรเนี่ย
อุดไว้เอ้ยไม่ต้องขึ้นมา
เอา
นี่อะไรเนี่ย
เอาแล้วทำไมมันอุ่นไว้เงี้ย
อะไรวะ
ไม่ต้องขึ้นมาเฮ้ยไม่ต้องขึ้นมา
อะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยนนท์นนท์
อะไรวะ
เฮ้ย
นนท์
เฮ้ยเฮ้ยนนท์
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกไม่ได้ไงเก่งไหมเก่งไหมออกมาได้เฮ้ยแผนอะไรของโอ้ยเฮ้ยสุด
เฮ้ย เฮ้ยอยู่นะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ชุดกาเกินสู้ไม่ได้
อยู่ดิวะ
มานี่อย่าหนี
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่กลับมาแล้ว
อย่าหนีดิ หยุดหยุด
โอ้ยจะตายจะตาย
หยุด ไม่มีคำว่าปล่อยรอบนี้ไม่มีคำว่าปล่อยเด็ดขาด
ตาย
เฮ
ไม่มีคำ
แน่นอน
้ย
ว่าปล่อยไม่มีคำว่าปล่อย
ตายแน่
เฮ้ย
ล่าล่ายาวๆล่ายาวมากๆล่าล่ายาวมากๆ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ย
เลสระวังภูตกภูเขาด้วย
ไม่กลัวไม่กงไม่กลัวไม่ไม่เกรง
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้ยพอแล้ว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 
ไม่กลัว
ปล่อยไม่ปล่อย
โอ้ย
ไม่ปล่อยไม่มีคำว่าปล่อย
เฮ้ย creeper เต็มเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 นัวนัวนัวมาก
เฮ้ยจังหวะนี้ครับนัวเยอะๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหยุดด้วย
ปึ๊บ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 
เฮ้ยเอ้า
เอา
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
เอาหาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลงไปในน้ำเปล่าในน้ำเปล่า
เฮ้ยลงในน้ำดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหาข้างบนให้มันมันหายไปไหนวะ
ช่วยข้างหลังก่อน
แต่วะ ไม่มีในน้ำ
รอแล้วครับทุกคนเดี๋ยวขอกลับไปที่เดิมก่อนเอ้ยมันยังอยู่ตรงนี้กันเลยเอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมกลับหมู่บ้านไปก่อนนะครับทุกคนไปเอาของเดี๋ยวต้องหาวิธีแก้แค้นนะครับทุกคนเอาเอากลับไปหมดแล้วเหรอเฮ้ยมันยังอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นเหรอโอ้ยตรงนี้ก็มีคนครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยโอ้โห skeleton อะไรเต็มเลยเนี่ยแล้วผมจะขึ้นไปไงดีวะเนี่ยโอ้โหภูเขา ผมจะแอบตามไปนะครับทุกคนดูผมไม่หันหลังมาหรอกเนาะอย่าหันหลังมานะไปครับไปไป ผมต้องดูก่อนนะครับว่าในของในกล่องหมู่บ้านเนี่ยมันมีอะไรที่แก้แค้นได้บ้างนะครับทุกคนโอ้ยแมงมุม อุ้ย monster เยอะมากครับทุกคนเมื่อกี้ creeper กี่ล้านร้อยล้านตัวนะแล้วทุกคนดูของผมดิชุดเกราะจะมาสู้อะไรกับนี้อะไรห้าหกคนได้นะไม่ไหวแล้วครับเออทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กันหน่อยนะฝากกดติดตามด้วยนะเฮ้ย เฮ้ยเห็นเปล่าวะค้างเลยอึ้งเลยเอาใหม่เห็นปะน่ะผมต้องค่อยๆนะครับทุกคนโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอดูของในกล่องก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้นะเฮ้ยเสียงอะไรโอ้ยได้ไหมบ้านหลังนี้เข้าได้ปะเอ้ยบ้านหลังนี้เข้าได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ตามมาทำไม ไม่ต้องตามมาด้านบนมีคนเดี๋ยวขอดูของก่อนเลยตรงนี้ลาวาครับลาวาเฮ้ยชุดชุดชุดเอามาเอามาเอามาของดิเอ้ยโทเทมอะไรเต็มเลยเนี่ยเอามาครับเอามาเป็นไง เอามาให้หมดครับเอามาขอใส่ก่อนเลยโอเคทิ้งให้หมดเลยครับทิ้งให้หมดเลยโอเคมาของแก้แค้นไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนเฮ้ยมีคนเปิดประตูอ่ะเฮ้ยแล้วบนบ้านกี่คนน่ะ อืม
เฮ้ยโถทำอะไรอ่ะโอ้
เดี๋ยวผมไปเอ้ย
อ้าว
ยตกตก
เดี๋ยวผมไปบ้านหลังนึงแทนนะครับ
ขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
เออไปเลยไปเลยไปแล้วเฮ้ยบ้านบ้านหลังนี้เอาอะไรนะครับบ้านหลังไหนยังไม่เอา บ้านหลังนี้
โหนอนทำไมคนเดียวเนี่ย
บ้านหลังนี้ได้บ้านหลังนี้อ่าอุ้ยตรงนี้เป็นที่เก็บของนี่หว่าทุกคนเดี๋ยวปิดไว้ก่อน
เฮ้ยใครมาทิ้งชุดเกราะอะไรไว้ตรงนี้เนี่ยพี่โถวะเนี่ย
ลาวาเต็มเลยครับ ทอสเออห้องเก็บของ มีอะไรอีกเนี่ยเออสมุนชาร์จเออ protect โอ้ไม่เอานะครับทุกคนมีของอะไรดีๆ name tag เฮ้ยอะไรมีประโยชน์บ้างเนี่ย unbreaking อาหารเอาอาหารมาครับทุกคนได้อาหารแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมไปดีกว่านะครับโอเคที่ไปเอ้ยในเตาเผามีอะไรไหมน่ะ
เฮ้ยไอ้นนท์
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยตายตายเนี่ย
รู้ได้ไง เฮ้ย
หนุ่มน้อยเอ้ยตายดิ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นี่มีลาวงลาวาด้วยไงเป็นนัก พี วี พี เก่า
อะไรเนี่ยมานี่
อยู่นะเว้ย
อืมมันรู้ได้ไงวะเนี่ยมันรู้ได้ไงนะครับทุกคน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บขอขอขอร้านนอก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 
รู้ได้ไงรู้ได้ไง อือโอ้ยเดี๋ยวมาสู้กันข้างในมามาสู้กันข้างในเดี๋ยวคนอื่นเห็น
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อืม
นี่ไงไม่ได้เก่งไม่ได้มีอะไรดี
อืม เอ้ย
นี่ไงเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรโกงนี่
มีโทเทม
โกงเหรอ
เออ ทำไมไม่ตายสักทีเอ้ย อืม
เอ้ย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 
ตายตายตายไปนะตายดิตายตาย
เออ เอ้ย เอ้ยตาย
ทำไมมันตายยากจังอืมอืม เออตายครับที่ไปแล้วครับทุก
โอ้ย
เอ้ยไอเรียนตายไว้นอนเฮ้ยทุกคน
คน ไปแล้วไปแล้วครับปึ๊บเดี๋ยวขึ้นต้นไม้เอ้ยหนีไม่ได้ผมไม่เห็นแชทอะไม่เห็นแชทบันเดตตายครับผมเดี๋ยวผมจะฆ่าทีละคนเลยนะครับทุกคนไหนๆก็ผมเปิดกล่องหมดแล้วไม่มีของเลยที่ทำกับดักได้เลยแต่ผมจะฆ่าทีละคน
เอาบ้านไหมเอ้า
ใช่ไฟไหม้พี่
โอ้ไฟ
ช่วยกันดับก่อน
ผมไม่ได้เป็นคนทำนะไฟไหม้ผมไม่ได้ทำนะ
ไฟไหม้อะไรเนี่ย
ไปนะครับ
ช่วยกันดับก่อน
ตรงนั้นมีคนหนึ่งคนครับไปเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมต้องฆ่าทีละคนเดี๋ยวเพิ่งนะ
อะไรวะ
เอาไงดีวะเนี่ยทุกคน ปึ๊บ มา
นอนดีกว่า
มา มาโอ้ยโอ้ยเอาเสร็จเต็มบ้านเลยเนี่ย
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะเอ้าเอ้ย
อืม
นนท์
ตายตายตายอืมตาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหอุ้ยโอ้โหมีลาวาด้วยเฮ้ย
ลามาครับ ไปครับโอ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะนนท์ไม่ยอมหรอกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายตาย
เออตายไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวผมจะฆ่า
ไปอ่ะ
พี่ถั่วเอ้า
อีกคน อยู่นี่ไงเจอแล้วคนนึงค่อยๆฆ่านะครับค่อยๆฆ่านานๆทีจะแบบมาฆ่าทีละคนนะครับ
เอ้าพี่โถตาย
เฮ้ยจะยังมานี่เลยมานี่ ดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจัดการคนนี้ก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยด้านหลังหนึ่งคนมาฆ่าก่อนเลยไอตัวนี้ตัวเดินแผนตัวเดินแผนยูโรอุตส่าห์ไว้ใจ
เฮ้ยพี่นนท์ เฮ้ย นี่ไง
อุตส่าห์ไว้ใจอุตส่าห์ไว้ใจ
นี่ไงมาดิมาดิมาดิเฮ้ยอ้า
อือ ไอ้ ไอคนนี้มันเดินแผนยี่บังอาจครับทุกคนบังอาจโอเค เหลือกี่คนไม่รู้ครับทุกคน เหลือแค่เออเหลือแค่สองคน
เอ้ายูโรตายได้ไงอ่ะโอ้โหตายพี่นนท์
มา
นั่นดิ
แล้วพี่นนท์อยู่ไหน
นี่
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว
มานี่จัดการทีละคนทีละคนเออเอาให้ตายให้หมดเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเรามาแทนโอ้ย
นนท์ เอาดิเอาดิเอาดิ
จัดการก่อนอืออือตายไปทีละคนตายไปไหวไหมไหวไหม
โอ้ย
ไหวไหมไหวไหมครับเฮ้ยมันตายกันยากจังเอ้ยมิกใกล้ตายยังมิกเดี๋ยวผมต้องตีทีละคน เอ้ย
เฮ้ย
ตาย โอ้ยผมจะตายแทน ตายครับมิก
เอ้า
หายไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังนี่ไง
แอบเหรอ
ไม่ได้แอบเขาเรียกว่า
มิกเปลี่ยนใจยังทันนะเพื่อนตายหมดแล้วนะมิก เปลี่ยนใจยังทันโอ้ยโอ้ยผมจะตายแทนโอ้ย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 
ไม่ยอมไม่ยอมครับไม่ยอมครับไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าหนีไปไหนนี่เอ้าเอ้า
แต่เพื่อนตามหมดเลยนะสลับฝั่งยังทันนะมิกจะสลับไหมจะอยู่ด้วยกันไหม
ไม่ไม่ทรยศเพื่อนครับ
ไม่ทรยศเหรอเฮ้ย
ไม่ทรยศ
โอ้ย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 ไม่ได้แล้วจะตาย
ไม่อย่าดี
เฮ้ย เฮ้ย จะตายครับทุกคนโอ้ยฮีโร่อยู่นี่มา
อีเก่งจังเฮ้ย
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ อือ
เอ้า
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหลือครึ่งหัวใจเฮ้ย วิ่งก่อนเดี๋ยวนะ
อย่าหนีดิอย่าหนี เฮ้ยเฮ้ย
เปลี่ยนฝั่งอย่างทันนะเปลี่ยนฝั่งอย่างทันนะมิกอึ๊บ
ไม่ไม่เปลี่ยน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เปลี่ยนเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับตายหมดแล้วชนะ แก้แค้นสำเร็จแล้วนะครับทุกคนครั้งแรกที่ไม่ใช้กับดักแต่แบบโอ้โหเกือบตาย เป็นไงบ้างครับทุกคนการแก้แค้นครั้งนี้ครับฆ่าทีละคนเลยครั้งนี้เออแต่ว่าถ้ามันรุมผมก็ไม่ไหวนะผมต้องไล่ฆ่าแบบทีละคนทีละคนนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับให้เยอะๆนะถ้ากดไลค์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำบ่อยๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามให้ถึงสี่แสนซับด้วยนะครับข้างหน้าอยากให้ทำกับดักหรือว่าอะไรเนี่ยทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเย้